พี่รัตน์ครับในสวนของเราแห่งนี้มันมีทั้งหมดกี่ไร่ยังไงครับพี่รัตน์ครับ
ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้า ไร่นะคะทุเรียนก็มีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ
อะไรครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้น
อายุกี่ปีครับ
อายุ สี่ ปีค่ะ
สี่ปีตอนนั้นคิดอย่างไรถึงมาปลูกทุเรียนครับ
จริงๆแล้วเจตนานะคะกับคุณผู้ชายนะคะ ก็วางแผนว่าเราอ่ะจะใช้เนื้อที่ตรงนี้นะคะทำรีสอร์ทมันเป็นเนื้อที่ที่ไม่เหมาะที่จะทำสวนทุเรียนอ่ะเราก็เลยปรึกษากันว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ เรามาวางแผนกันไหมทำรีสอร์ทเนี่ยมาเจอช่วงโควิดค่ะอาจารย์ค่ะปัญหาเกิดแน่นอนเลยนะคะ
อ๋อครับ
กระทบแน่นอนเลย เราลงทุนแล้วเราต้องรออะนะคะว่าเราไม่คุ้มทุนอ่ะเราจะได้ทุนคืนเมื่อไหร่ เรายังไม่ทราบเลย ก็เลยพลิกนะคะความคิดเลยนะคะ มาทำสวนทุเรียน เราก็คิดอีกว่าเราจะรอดไหมในเมื่อดินของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นดินที่ที่ดินไปซื้อดินถูกๆมาเพื่อจะถมอะค่ะ ให้มันสูงขึ้น แต่มันเป็นดินคือชั้นลึกเข้าไปอีกอะอาจารย์ มันเป็นดินเหมือนกับที่ว่าเอามาปั้นเม็ดกระสุนอะ
โอ้โห
ใช่
ลูกยิงหนังสติ๊ก
ถูกต้องเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ทีนี้ก็ลงไปแล้วนะคะ สภาพตอนนั้นอะคือแย่มากเลยอะมันมันใบมันเหลืองมันไม่โอเคนะคะ เหมือนสวนที่มันมีดินที่ดีอาจารย์นะคะ ซึ่งข้างๆสวนเราเห็นละเขาปลูกเขาก็ไม่รอดนะคะ
อ๋อ
แต่เรายังมีความพยายามเนาะไม่เป็นไรเราลองดูซิแต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าโชคดีที่เรามาเจอนะคะสามเกลอเวอร์แพนอันนี้เนี่ยก็เลยเริ่มเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เริ่มบำรุงดินเพราะดินคือต้นเหตุอยู่แล้วโอเคเราวางระบบนะคะท่อน้ำอะไรเดินเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเราก็มาเริ่มบำรุงดินเพราะดินมันแย่ยังไงปลูกก็ตายแน่นอนคิดอย่างนี้เลยนะคะปลูกแล้วตายเราก็ต้องมาปลูกซ้ำมันไม่ใช่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุแน่นอนก็เลยเอาหญิงเกษตรเนี่ยมาบำรุงดินทำดินเนี่ยฮะให้มันมีดินที่มีแร่ธาตุใช้หญิงเกษตรนะซ้ำหลายรอบเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้คู่หูปรากฏว่าอาทิตย์เดียวอะค่ะมันก็เห็นผลอาจารย์ใบมันเริ่มเขียวมานะคะดินเนี่ยร่วนร่วนซุยนะคะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะให้ดูดินเลยนะคะณตอนนี้มันมีขี้ไส้เดือนนะคะเกิดขึ้นแต่เราสังเกตเฮ้ยดินมันหลวมมากดินมันไม่แน่นนะคะเริ่มมีขี้ไส้เดือน
ครับ ครับ
อ่าเกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยค่ะ
อืม
ปรากฏว่าจากเริ่มนะคะที่เราใช้อาทิตย์แรกเราก็ใช้เป็นอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเรื่อยเรื่อยมา
จนขนาดนี้ดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นจากดินที่เสื่อมสภาพถูกไหมครับใช้คำว่าดินเสื่อมสภาพไม่มีแร่ธาตุอาหาร
แย่มาก ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีความเป็นดินเลยสำหรับเป็นปั้นลูกกงหนังสติ๊กจนในที่สุดสี่ปีที่ผ่านมาเราก็มาเห็นว่าขนาดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเกี่ยวกับต้นทุเรียนของเรา
ก็เรากำลังทำทำอะไรคะทำใบให้สวยถูกต้องไหมคะขั้นตอนค่ะพอใบสวยเสร็จนะคะใบสมบูรณ์เนาะต้นทุเรียนเราอะค่ะถูกสะสมอาหารอย่างเต็มที่แล้วเราก็พร้อมเลยนะคะที่จะให้ลูกซึ่งเราฝึกอะให้ให้เขาอะให้ลูกเมื่อปีที่สามแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ อ๋อนี่เป็นนี่ปีที่แล้วให้ไปครั้งหนึ่งแล้ว
เริ่มซ้อม ใช่เริ่มซ้อมค่ะ
ให้ลูกมาแล้วครั้งหนึ่งฮะเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่โอเค เพราะว่าต้นเขายังไม่พร้อมอยู่แล้วการสะสมอาหารเขายังไม่เจริญวัยที่จะให้ลูก
เด็กเกินไป
ใช่ใช่เราเราก็พยายามฝึกเขาสอนเขานะคะหลังจากนั้นนะคะพอปีที่สี่เนี่ยอาจารย์ค่ะใบเราสมบูรณ์อยู่แล้วลำต้นสมบูรณ์ใช่ไหมคะเปิดตาดอกก็ใช้เปิดตาดอกละปราก
อ๋อ ผมถามนิดนึงว่าการเปิดตาดอกเนี่ยตอนนั้นที่เราใช้มานั่นเป็นสามเกลอเวอร์แพนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้นวัตกรรมใหม่ของเราสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยได้นำมาใช้อย่างไรครับ
ขออนุญาตบอกเลยนะคะว่าใช้ง่ายใช้สะดวกมากๆเลยนะคะวางแผนเลยนะคะเริ่มเปิดตาดอกก็ใช้ไอ้ตัวตัวนี้นะคะตัวไคโตซานซึ่งเป็นสูตรนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมคะทดลองเลยนะคะใส่ลงไปแล้วก็ใช้เวอร์แพนเนี่ยตามลงไปนะคะมันง่ายอาจารย์มันไม่ต้องใส่ขวดแล้วก็มา shake นะคะไคโตซานเราก็เทใส่ไปเลยมันละลายไวไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องกวนคอยกวนคอยคนนะคะพอเทเทตัวนี้ใส่ไคโตซานลงไปปรับสภาพเอ่อน้ำปรับสภาพดินปั๊บนะคะใส่เวอร์แพนเนี่ยตามลงไปปกติดิฉันนะคะเป็นสูตรสูตรเก่าเนาะ
ครับ
สูตรเก่าเนี่ยมันมีปัญหามากเลยอ่ะก็คือมันจะต้อง shake อ่ะใส่ขวดน้ำนะคะ shake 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 เสร็จแล้วก็เอามาใส่แล้วยังต้องกวนอีกขั้นตอนมันเยอะมากนะคะ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของตระกูลออยอ่ะนะคะบางทีชาวสวนขาดไม่ได้นะคะ
ครับ
มันก็ต้องเอามาผสมปรากฏว่าเกิดความกังวลใจอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือมันมันมันผสมว่าไม่ได้อ่ะ
มันจะกลับจับตัวกันเป็นก้อนบ้างเป็นวุ้นบ้าง
เป็นก้อนเป็นรอยรอยเป็นฝ้าอยู่ข้างบนนะคะเรารู้แล้วประสิทธิภาพมันไม่โอเคแน่นอนเลยปัญหาก็คือเราก็จะต้องคอยให้คนงานนะคะมากวนนะคะห้านาทีสิบนาทีจะต้องมากวนให้มันเข้ากันนะแต่เรารู้
เดี๋ยวมันจะไปติดหัวฉีดเอา
ใช่ไปติดหัวฉีดแล้วมันไม่ไม่ละลายไม่ไม่ไม่เข้ากันอ่ะปัญหามันเกิดแล้วประสิทธิภาพอ่ะมันก็จะด้อยความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอตัวนี้นะคะก็ประทับใจค่ะ
เอาละ ครับผม แล้ว เราเปิดตาดอกอะพอมาสี่ปีสามปีเราสอนมาแล้วถูกไหมครับขนาดนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เราเปิดตาขึ้นมาการที่มันมีตาดอกดอกของมันสมบูรณ์อย่างไรมีความชัดเจนในเรื่องของความสมบูรณ์ทางเพศของดอกมันเป็นอย่างไรพี่รัฐช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับ
โอ้ ชัดเจนมากๆนะคะก็คือเปิดตาดอกเนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะคะฉีดใต้ท้องกิ่งเสร็จแล้วนะคะเขาก็ออกมาอาจารย์ออกมาสวยมากเลยอย่างที่จะเห็นกันในภาพเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาออกไม่ยอมหยุดจริงๆนะ
นะครับครับผม
ออกยันไปกิ่งทั้งๆที่เราบอกว่าพอแล้วลูกแม่ได้แค่นี้แม่พอแล้วต้นหนูยังเล็กอยู่นะคะเขาก็ยังไม่หยุดออกอ่ะแล้วดอกสมบูรณ์นะคะในเรื่องของดอกบานนะคะก็ไม่มีปัญหาเลยนะคะแล้วก็สลัดดอกเนาะมันจะมีช่วงนะคะพอเกิดเป็นหางแย้เนี่ยปัญหาเกิดมันจะต้องสลัดนะคะสลัดเอาไอ้ช่วงเป็นหางแย้ออกแต่ปรากฏว่าของเราเต็มที่เลยอะค่ะ
ครับ ครับ ก็ยังคงอยู่
อยู่เหมือนเดิมแปลงนี้นะคะก็อยากให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมันมันใช่แล้วขนาดดิฉันใช้แปลงที่แบบแย่ที่สุดเนี่ยนะคะมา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 ลองดูนะคะแล้วปรากฏว่ามันมันชัดเจนอ่ะมันเห็นผลทันตาเลยอาจารย์
อืม โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขอันหนึ่งของผู้ที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องดินไม่ดี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำรีสอร์ทแล้วก็มาทำเป็นสวนทุเรียนแต่สวนทุเรียนในละแวกนี้เขาก็ปลูกกันเหมือนกัน
ใช่ ปลูกค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาก็เสียหายเพราะดินแบบเดียวกับเราก็ถือว่าไม่รอดแต่ของเราเจอก่อนก็เห็นว่าวันนี้ผลผลิตของเรากำลังจะตามมาดอกนี่มันอูมมันสวยมันอวบยังไงสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ สวยมากสวยมากชื่นใจเลยค่ะ
คาดว่าหนึ่งร้อยแปดสิบต้นของเราเนี่ยในพื้นที่ แปดเก้า ไร่เนี่ยนะครับถ้าเรากะด้วยความรู้สึกที่เราเป็นคนจันทบุรีเนี่ยเราคิดว่าจะออกดอกออกผลอย่างเงี้ยมีผลผลิตของเราสักประมาณสักกี่ตันแบบ
โอ
ต่ำๆในอายุน้อยๆสอนเป็นอย่างเงี้ยครับผม
้ กี่ตันดีเนาะมันยังอืมเอาเป็นว่ามันลดต้นทุนก่อนดีฝ่าไหมอาจารย์มันมันลดต้นทุนได้อ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะครึ่งครึ่งอ่ะ
เออ หมายถึงการบำรุงของเราเนี่ยนะ
ใช่
มันลดต้นทุนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนลักษณะแบบสี่ปีอย่างนี้ต้องใช้เงินมหาศาล
ใช่เลยค่ะแล้วที่สวนเนี่ยจะใช้อะไรคือเกรดพรีเมียมทั้งหมดอยู่แล้วนะคะแต่อันนี้มันลดต้นทุนได้จริงๆค่ะยืนยันได้